สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับเนาะครับ มาวัดถ้ำลำไยครับพี่น้องครับพามาขอพรพระตากแดดครับ นี่ครับ เข้าไปกราบนมัสการเนาะครับเนาะครับเข้าไปขอพรนำกันเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผมครับ พ่อวิชัยครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบแปดล้านครับนี่ครับพ่อเพิ่นหลังจากซื้อลอตเตอรี่แล้วครับพ่อเพิ่นมากราบขอพรเนาะครับเนาะ พระตากแดดนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับเดี๋ยวเขาไปกราบขอพรนำกันเนาะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่านะครับจะพาไปรับชมครับปูสายเขมรครับ ปูจะฟันธงจะเน้นให้ตัวไหนเนาะครับเนาะจังเข้าไปรับชมรับฟังนำกัน นี่ครับผม พระตากแดด ครับ วัดถ้ำลำไยครับพี่น้องนี่ครับ อ่าพ่อวิชัยครับ ที่เพิ่นถูก อ่ารางวัลที่หนึ่งครับ สี่ศูนย์ห้า ครับงวดที่ผ่านมาสิบแปดล้านครับพ่อเพิ่นมาขอครับ ขอพรขอโชคขอราบนี่ครับ กับพระตากแดดนี่แหละครับพี่น้องสาธุครับนี่ครับบ่าวเฒ่าผ้า เอฟ ซี แฟนครับ ทั้งช่องนะครับเนาะครับ มากราบขอพร นำกันเด้อพี่น้องครับ นี่ครับผม เพื่อมีโชคมีลาภคือพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเข้าผ้าเข้าไปกราบนมัสการปู่สายเขมรนำกันครับพี่น้องครับไปรับชมรับฟังนำกันครับว่าปู่ จะเน้น แนวทางให้ตัวใดเนาะครับเนาะนี่ครับบ่าวเฒ่าผ้าท่านผู้ชมครับ มากราบขอพรนำกันครับนี่ครับ พระตากแดดเนาะครับเนาะพ่อวิชัยเพิ่นว่านี่ครับ ครับผมเอาครับ ไปกราบขอพรนำกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง สาธุครับ ครับขอให้มีโชคมีลาภเด้อ นะครับเนาะครับอธิษฐานเอาเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับผม ครับเอาขับไปกราบนมัสการปู่สายเขมรนำกันครับไปรับชม อ่าปู่จะเน้นตัวไหนนะครับพี่น้อง เขาไปกราบนมัสการปู่นำกันครับท่านผู้ชมครับ ไปรับชม อ่า แนวทางนำกันเนาะครับเนาะครับ หลังจากพาท่านผู้ชมครับไปขอพรขอโชคขอลาภ นำพระตากแดดเนาะครับเนาะครับเอา ไปชมไปเบิ่งนำกันครับว่าปู่เพิ่นจะเน้นจะย้ำตัวใดเนาะครับเนาะ กราบนมัสการครับปู่
เอออาสาธุเจริญพรบ่าวเฒ่า
ครับผม อืมครับ พา เอฟ ซี เพิ่นไปกราบขอโชคขอลาภนำพระตากแดดละปู่
เออเอาเฮ็ดจั่งใดพระสิบ่ตากแดด
ครับ <laughs> เนาะปู่เนาะ
อ่า
ครับ
มีโชคมีลาภก็ดีบ่มีโชคมีลาภก็ดี
ครับปู่
คันเห็นพระตากแดดก็อนุโมทนาบุญนำกัน
ครับปู่ครับ
อืม
เอาปู่
มา
นิมิตดีป่ะครับ
ก็ว่านิมิตดีอยู่น่ะ
ครับผม
นิมิตอยู่
อืม
กันความนิมิตเนาะความนิมิตกับฝันมา
ครับ
ออกตนญาติโยมน่ะ
ครับ
เพิ่นมาเล่นอยู่นี่หลายหลาย
อืมครับปู่
เทั้งรถเทั้งหยังเต็มหลายนะอยู่นี่
ครับ อืม
ก็คือความนิมิตเนาะเราก็อย่าไปเชื่อมันอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน
โอ้นิมิตว่าผู้คนมาเต็มวัดนี่บ่ปู่
แม่น
ครับผม
ฝันว่าคนมาเต็มวัดนี่ล่ะก็จักมันสิเต็มมันไหน
อืม ครับ
มันสิถือเลขใหญ่อีกบ่
<laughs>
หลังเพิ่นถือสิบแปดล้านไปแล้วเฮ้ยสิถือ เป็นล้านต่ออีกบ่เนี่ย
แล้วปูครับ ในชุดเต็มนี่บ่ปูครับ
อืมจุดเต็มเท่านั้นล่ะ
อ่าชุดเต็มเนาะครับเนาะ
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชุดเต็มทั้งหมดสิบเจ็ดคูปูตัดออกสองคู
อืม
เนาะปูเนาะ
ตัดออกสอง
ครับตัวเน้นก็จะอยู่ในนี่มันบ่ปู
ตัวนี้ก็อยู่นั่นล่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมถ้าตัวเน้นๆนะครับเนาะปูว่า รอ วันที่
สามสิบ
สามสิบปูจะ
กับเลข เลขตาราง
ตาล่างเนาะเนาะครับปูครับแต่ชุดเน้นนะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับจะมักคือบ่าวเถาบอนะครับเนาะหรือจะตรงกับปูบอครับ แปดห้าเก้าห้าสามหกสองห้าครับท่านผู้ชมครับ สี่คูครับ จะตรงกับปูที่จะเน้นไห้บอกระร่องเบิงเนาะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเพื่อ
ใส่ดูพินิจเบิ่ง
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระถามมาหลาย
แต่ปู่กับ ปู่กับพระในบอกตัวมักตัวใดก็ได้
<laughs>
เอาคือความรู้สึกส่วนตัวของไผของมัน
อ่าครับ
มากไปมากมันเนาะ
จะมักคือบ่าวเถาบอมันบอปู
เออสิมักคือเบาเถาบ่คือปู่สิมักคือเบาเถาบ่คือสิบ่มักก็เฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเบิ่ง
อ่าครับ อ่า หรือปูจะเน้นตรงกับบ่าวเถาบอมันบอปูครับ
อ่า แต่มื้อวันที่สามสิบเฮาก็จังค่อยมาใหม่
ครับผม
ก็พร้อมเลขตารางเฮานั่นล่ะ
ครับปูอืม
อ่า เลขตารางก็สิลงให้คือกัน
ครับ เน้นตรงๆเลยนะปูชุดนี้เนาะ
ก็ว่ามันตรงๆพุ่นแหล้ว
ครับปู
มันสิตรงให้เฮาบ่คันเฮาว่าตรงก็กลับนำ
อืม ครับผม
อ่า
อืม
จับลอตเตอรี่ไว้รัฐบาลเฮาไว้นำ
ครับ
ถ้ามันเป็นจังบุญเฮา
อืม ครับปู อืม
มันก็บ่เหลือบาทบ่แรงเฮาดอกผู้มักก็จัดไปผู้บ่มักก็ผ่านไป
ครับปู
อืมคันว่าสี่คู่มันหลายอยู่ในหั่นล่ะ
อยู่ในนี่เนาะปูเนาะครับ
อืมมันก็เป็นแค่มือกับปลายปากกาผู้ว่าน่ะ
อ่า ตัวเน้นปูจะตรงกับบ่าวเถาบ่พี่น้องรอดุนรอเบิงเด้อครับผมแต่ว่านี่แหละครับ
อืม อืม
แปดห้าเก้าห้าสามหกสองห้า ชุดเต็มกันนี้เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับ ชุดเต็ม
พากันแคปไว้หน้าจอ
ครับอ่าแคปไว้ครับกระถามเขามาหลายว่าปูเน้นให้หรือยังนี่แหละครับ อ่าจะตรงจะตรงกันกับปูเน้นบ่ตัวที่บ่าวเถามักนะปูเนาะ
อืมเออ
ครับ
ช่วยใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ครับผม
คือเบาเท่ากับ เพิ่นมักจังได อ่า เอฟ ซี เฮาก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับปู
อ่าบัดปุ๊มื้อวันที่สามสิบปู่มักตัวใด
ครับ
ก็จังค่อยใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ
อ่ามันสิตรงกันบ่หรือบ่ตรงกันคันมันตรงกันก็
อ่า
คันว่าผู้มักก็จังค่อยเอาไปจับผู้บ่มักเฮาก็ผ่านไป
ครับ ครับปู
นะ
แต่ปูกะฝันดีได้ครับท่านผู้ชมนิมิตดีครับคือว่า
อ่าปู่ ปู่ก็ว่าฝันดีอยู่
โอ้ผู้คนมาเต็มวัดเนาะปูเนาะ
อ่าฝันว่าคนมาเต็มวัดก็คืองวดก่อนที่เบ้าโถมาเนาะหนึ่งเจ็ดปู่ก็ว่าฝันเห็นพญานาคพ่นน้ำปู่ก็ฟันหนึ่งเจ็ดให้เนาะ
โอ้ ครับ แมน ครับปู
งวดที่สองมาปู่ก็ว่าไปเก็บเห็ด
ครับ
เห็ดเห็ดเพิ่นก็ตีเป็นปู่ก็ตีเป็นเจ็ด
ครับ
อ่าเห็ดเต็มกระตามันพูนกระตาผู้เขาเจ้าตีเห็ดนั่นเป็นหาผู้เขาเจ้าถือก็มีอยู่เนี่ย
ครับ อ่า
อ่า วันนี้ปู่ปู่ฝันนั่นปู่ฝันเห็นเป็นโต
<laughs> ครับ ครับปู
เพิ่นว่าเลขถือตัวเน้นพร้อมว่าซั่นตัวเน้นซ้ำปู่สายเขมรเราซื้อเลขถือตัวเน้น
ครับ
ถือตัวเน้นเราพร้อมว่าซั่นว่าถือทั้งบนทั้งล่างถือตัวเน้นว่าซั่นว่าเน้นออกคักออกแน่แต่
อ่า ครับ
คนมาซากันนี่หลายๆอืม
อืม
แต่มันสิเป็นอันใดก็
ครับ นี่เป็นยังไงเนาะปูเนาะ
อืมเฮาก็ต้องค่อยฟังไป
อ่า ครับ จะตรงใจว่าท่านผู้ชมครับตัวที่ บ่าวเถาเน้นหรืออาจจะตรงกับปูเด้อครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับสี่คู่ครับ แปดห้าเก้าห้าสามหกสองห้าครับเพื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง
อืม
ถามมาว่าบ่าวเฒ่า ปูเพิ่นเน้นให้หรือยังหรือเพิ่นฟันตัวใดปูเพิ่นว่า วันที่สามสิบนะครับปูเพิ่นจะลงชุดในตารางให้ครับแต่ว่าถ้าชอบตัวเน้นตรงบ่าวเฒ่าหรือตัวเน้นบ่าวเฒ่าจะตรงกับของปู
อืม
กับแปดห้าเก้าห้าสามหกสอง
เออ
สองห้าเนาะปูเนาะ
เออเอาแต่สีว่า
<laughs> อ่า
เอาเลขแต่ล่างมาเบิ่งนำอ่าย้อนสถิติเลขแต่ล่างเบิ่งนำ
ครับ อ่าเอา นี่ครับชุดในตารางครับสถิติปูครับที่ผ่านมานะครับเนาะตั้งแต่หกหนึ่งแปดครับพี่น้องเห็นไหมครับชัดเจนบ่ อันนี้ว่าเท่าขยายให้หกหนึ่งแปดกับหนึ่งแปดครับ
กับหนึ่งศูนย์
ต่อมาอ่าหกหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์ล่างกับเขาทั้งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
อ่า อืม
ครับ อ่าต่อมาเก้าหนึ่งเก้าครับกับเขาหนึ่งเก้ากับห้าแปดครับ
เออ
นี่ครับผมต่อมากับ หกสี่สองศูนย์เก้ากับเขาศูนย์เก้าครับต่อมากับศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หกเขาศูนย์หกครับต่อมาหนึ่งเก้าหก ครับกับเข่าเก้าหกนี่ครับผมชุดในตารางปู
กับศูนย์สอง
กับศูนย์สองนะปูเนาะ
เออ
ศูนย์สองชุดในตารางเขาต่อมากับ
อ่า ศูนย์
แปดศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับผมนี่ครับสี่หนึ่งเจ็ดกับเข่าสามตัวเลยครับสี่หนึ่งเจ็ด ครับงวดที่ผ่านมาชุดตาราง
อ่าปูบ่ลงให้คือ
อ่าชุดนี้บอได้ลงนะครับผมปูที่ชุดลงไห่กะหลุดอยู่เนาะปูเนาะงวดที่แล้วเนาะ
อ่า ลงไปให้มันหลุด
อ่าครับนี่ครับ
แต่ว่าอ่าตามที่จริงกับชุดนี่ล่ะปูบ่ลง
ครับ ชุดในตารางเนาะปูเนาะก็จะลงให้ วันที่สามสิบ
วันที่สามสิบ
สามสิบครับท่านผู้ชมครับตามที่นี่ครับมีงวดที่ผ่านมานี่ครับชุดนี้ปูบ่ได้ลงเด้อครับผม
อืม อืม
ครับมีนี่ครับปูวางงวดที่ผ่านมากระลุด
อืม
ครับนี่ครับงวดนี้ชุดเต็มครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง กับ เอฟ ซี ทั้งช่องกระถามมาว่าตัวเน้นตัวใดปูเน้นตัวใด ครับ แปดห้าเก้าห้าสามหกสองห้าเป็นชุดที่บ่าวเถาเน้นเด้อครับผมจะตรงกับปูบอ ครับ ถาเบิงครับพี่น้องครับ เอามาคือบ่าวเฒ่าบ่ครับท่านผู้ชมครับสี่คู่แปดห้าเก้าห้าสามหกสองห้า หรือปูแย่มบอกบ่าวเฒ่าแล้วหรือจังได เนาะครับเนาะครับหรือจะตรงกับปูบอ ครับ พี่น้องครับแกสี่คู่เท่านั้นเนาะครับเนาะครับถ้าชุดเต็มปูกะแคปเอานะครับพี่น้องชุดเต็มปูกะตามนี่ครับผม แคปหน้าจอ ครับท่านผู้ชมครับ เน้นครับเน้นที่แปดห้าเก้าห้าสามหกสองห้าเนาะครับเนาะ จะตรงกับปูที่แย่มให้บ่าวเถาบอหรือ จะตรงกับตัวปูเน้นบอ ครับสี่คู่เท่านั้นนะครับพี่น้องครับชุดในตารางนะครับรอวันที่สามสิบเนาะปูเนาะ
อืมวันที่สามสิบเอา
ครับ เอาครับคลิปนี้ ก็จะฝากท่านผู้ชมไว้สำนี้แหละครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเงินไหลน่องท่องไหลเข้าทุกท่านคือเก่าครับผม ครับ เอาพอกันคลิปหน้าปูอวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นนะครับ
อืมเอาเอา ว่าจังไดก็สิว่าแต่ความเก่าหั่นตัวเนาะ
ครับปู
เอาท้ายคลิปนี้ก็เอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่ง
ครับ
อืมอันใดบ่าวเฒ่าเพิ่นมักก็พากันเอาไปจับเอาบัดค่าผู้มักคือกับบ่าวเฒ่าหรือผู้บ่มักคือกับบ่าวเฒ่าก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ ครับผม
อืมความคิดเฮามันบ่ตรงกัน
ครับ
ถ้ามันตรงกันมันก็ห่างก็มีนำกันไว้ต้นล่ะ
ครับปูครับเอา
เอาท้ายคลิปกายพากันเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนา
ครับ ครับ
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้เป็นเศรษฐีในเร็ววันเด้อ
สาธุ
วันที่หนึ่งที่หนึ่ง
หนึ่งสิงหาปู
ที่หนึ่งเออวันที่หนึ่งสิงหาก็พากันเอาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้คือจัง
ครับ